สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศระหว่างอุโมงค์ผาเสด็จกับอุโมงค์หินลับ ถ่ายจากขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านสถานีรถไฟมาบกระเบามาแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าอุโมงค์รถไฟผาเสด็จนะครับผม ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางคู่ในช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนกีระ ก็อยู่ในช่วงเส้นทางรถไฟสายอีสานตอนล่างนะครับผม ด้านซ้ายเราก็จะเห็นโรงปูนด้วย ปกตินะครับเมื่อก่อนเนี่ยเส้นทางรถไฟก็จะวิ่งไปทางผาเสด็จหินลับนะครับผม แต่ปัจจุบันก็มีการเปิดให้ใช้ อุโมงค์ผาเสด็จแล้วก็อุโมงค์หินลับ ซึ่งอุโมงค์ผาเสด็จนะครับก็เป็นอุโมงค์ณปัจจุบันเนี้ยนะมีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับด้วยความยาว ห้าจุดสี่ กิโลเมตร เดี๋ยวเราก็จะได้มาชมบรรยากาศนะครับ แต่อุโมงค์ผาเสด็จเนี่ยก็เป็น อุโมงค์คู่ทางเดี่ยวนะครับผม ซึ่งจะต่างจากอุโมงค์หินลับที่มีลักษณะเป็นอุโมงค์เดี่ยวทางคู่ ตอนนี้รถก็กำลังค่อยๆเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าอุโมงค์ สำหรับอุโมงค์ผาเสด็จนะครับผมก็เคยถ่ายจากขบวน ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับเป็นบรรยากาศของรถแอร์ แต่วันนี้เรามาชมบรรยากาศ รถพัดลมกันบ้างนะว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังจะเข้าปากอุโมงค์แล้วนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม นี่นะบรรยากาศภายใน เราก็จะชมกันไปยาวๆเลยนะครับจะไม่มีการตัดคลิป ให้ดูว่าอุโมงค์เนี่ยมันยาวแค่ไหน <laughs> จากการสังเกตนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีฝุ่นแล้วนะครับผมซึ่งต่างจากเมื่อตอนแรกๆนะที่มีปัญหาฝุ่นด้านในอุโมงค์ ชมบรรยากาศจากรถชั้นสามพัดลมนะครับวิ่งผ่านอุโมงค์ผาเสด็จ อุโมงค์ที่ยาวที่สุดในไทยณปัจจุบัน เดี๋ยวอนาคตนะครับจะมีอุโมงค์ที่ ยาวกว่าอุโมงค์ผาเสด็จนะครับน่าจะอยู่ในเส้นของ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชมบรรยากาศภายในรถนะครับผม แล้วก็ ลองนึกสภาพดูนะวิ่งบรรยากาศแบบนี้ประมาณห้ากิโล <laughs> ก็คงจะได้ไปอีกบรรยากาศหนึ่ง และอุโมงค์ผาเสด็จนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ส่วนเส้นทางรถไฟเก่านะครับในช่วงผาเสด็จหินลับเนี่ยคิดว่าน่าจะมีพวกรถปูนอย่างเดียวนะครับที่วิ่งในเส้นทางนั้น เพราะว่าพวกรถปูนเนี่ยเขาก็มีต้นทางอยู่ที่สถานีหินลับนะเขาก็ต้องใช้เส้นทางนั้น ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะแต่วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยาวขนาดไหน <laughs> โหกว่าจะเห็นปลายอุโมงค์อีกด้านหนึ่งนะก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเรื่อยๆ ก็จะถ่ายกันยาวๆเลยนะครับผม ใกล้โผล่อีกฝั่งหรือยังเอ่ย ตอนนี้ผมก็ลุ้นด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าตั้งแต่เปิดอุโมงค์มาเนี่ยผมก็เพิ่งนั่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ใกล้หรือยังฮะใกล้หรือยัง <laughs> ตอนนี้คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะ ปากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่ง มาแล้วนะครับ น่าโผล่เรียบร้อย เดี๋ยวถัดจากอุโมงค์ผาเสด็จไปไม่ไกลนะครับน่าจะสักประมาณ ประมาณกิโลสองโลนี่แหละแล้วก็จะถึงสถานอ่าไม่ใช่โทษทีอุโมงค์หินลับ ถ้าสังเกตริมทางรถไฟนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ อันนี้ก็บรรยากาศสองข้างทางนะครับก็เหมือนกับจะเป็นการเขาเรียกยังไงนะเหมือนกับเป็นการ เจาะพื้นที่ภูเขาเพื่อให้เส้นทางรถไฟเนี่ยผ่านไปเลยโดยที่ลดความลาดชัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางคู่นะที่ลดความลาดชัน ทำให้รถไฟเนี่ยก็นะไม่ต้องเสียเวลาในการไต่เขาแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ดีขึ้นนะทำเวลาได้ดีขึ้น ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับทางด้านซ้าย เดี๋ยวมาชมอุโมงค์หินลับนะครับซึ่งอุโมงค์หินลับเนี่ย จะเป็นอุโมงค์เดี่ยวทางคู่ความยาวเนี่ยก็จะไม่กี่เมตรนะครับผม เป็นอุโมงค์ที่ไม่ได้ยาวอะไร บรรยากาศสองข้างทางนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นป่าเขา ซึ่งถ้าหน้าฝนนะครับก็คงจะมีความสวยงาม นะมีป้ายนะครับผม คิดว่าน่าจะอีกไม่ไกลนะอุโมงค์หินลับ นี่นะครับด้านหน้าของเรานะครับอุโมงค์หินลับ กำลังจะลอดแล้วนะครับผม อุโมงค์นี้เราก็สามารถเห็นแสงสว่างได้จากทางด้านหน้าเลยนะครับผม มองทะลุออกไปได้ เมื่อผ่านจากอุโมงค์หินลับเนี่ยเดี๋ยวเส้นทางรถไฟนะครับก็จะไปบรรจบกับเส้นทางเก่าที่ บริเวณก่อนถึงสถานีมวกเหล็กใหม่ สำหรับโครงการทางคู่เนี่ยก็จะไป เส้นทางรถไฟนะครับที่ยกระดับผ่านอำเภอมวกเหล็กไปเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เปิดใช้งานนะครับผมเนื่องจากบริเวณแถวกลางดงเนี่ยก็ยัง ไม่มีทางลง นะก็เลยต้องใช้เส้นทางเก่านะครับในช่วงอำเภอมวกเหล็ก ตอนนี้รถก็ ชะลอความเร็วนะครับ คิดว่าน่าจะใกล้ มาบรรจบกับทางเดิมและแนวเส้นทางเดิม ปัจจุบันนะครับสถานีผาเสด็จกับสถานีหินลับเนี่ยก็ ไม่มีรถไฟโดยสารวิ่งผ่าน ก็คิดว่าบรรยากาศนะครับคงจะเงียบเหงา ตอนนี้รถค่อยๆเบี่ยงมาทางด้านขวานะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี แล้วก็ค่อยๆชะลอความเร็วเนาะ
ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ มีหมูมีเนื้อ ข้าวเหนียวมีแหนมค่ะอะไรลูก
บรรยากาศสองข้างทางนะครับก็ยังคงเป็นป่า เดี๋ยวชมบรรยากาศในขบวนรถสักหน่อย ตอนนี้เราก็กลับมาบรรจบกับเส้นทางรถไฟเก่านะครับผม ทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น โครงการทางคู่นะครับเดี๋ยวก็ก็จะ ยกระดับผ่านอำเภอมวกเหล็กแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่เปิดใช้ นี่นะครับก็จะมีพวกรถโยธาอะไรต่างๆเนี่ยจอดอยู่ ตอนนี้ทางรถไฟเนี่ยก็กำลังจะค่อยๆลาดลงเขานะฮะ ส่วนด้านซ้ายนี้ก็เป็นสถานีมวกเหล็กใหม่ แล้วก็ยังมีสังกะสีกั้นนะครับยังไม่เปิดใช้งาน สำหรับสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับตัวอาคารสถานีก็อยู่ด้านล่างส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นชานชาลา อันนี้คืออาคารสถานีนะ เหตุผลที่เขาสร้างเป็นทางยกระดับเนี่ยเพราะว่า ภูมิประเทศนะครับของอำเภอมวกเหล็กเนี่ยก็มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ สังเกตว่ารถไฟของเราเนี่ยก็กำลังค่อยๆลงแอ่งกระทะนะ เพราะฉะนั้นทางคู่เนี่ยก็สร้างเป็นในระนาบตรงไปเลยเพื่อ ลดความลาดชันนะครับผม รถไฟก็สามารถวิ่งผ่านในแนวตรงแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้น จะสังเกตนะครับว่าเส้นทางเนี่ยค่อยๆลาดลงเรื่อยๆแล้วก็ ทางยกระดับนะครับก็จะดูค่อยๆสูงขึ้น ตรงนี้ก็มีจุดตัดทางรถไฟนะโอ้บรรยากาศคลาสสิก เป็นจุดตัดแบบลวดสลิง ซึ่งเราก็เจอได้บ่อยในเส้นทางรถไฟสายอีสาน ในกรุงเทพนี่แทบจะหาไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> สังเกตว่าแนวของรถไฟทางคู่นะครับก็จะขนานไปกับแนวของเส้นทางรถไฟปัจจุบันก็คือมีลักษณะโค้ง แล้วก็จะมีถนนเล็กๆนะครับอยู่ด้วย ถ้าเรามานั่งรถไฟนะครับแล้วมองขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะสูงมาก ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟมวกเหล็ก สถานีมวกเหล็กปัจจุบันนะครับผม ซึ่งจุดสูงสุดของตอม่อรถไฟทางคู่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณ เหนือสถานีมวกเหล็กไปนิดนึงนะประมาณแถวๆคลองมวกเหล็ก สูงเกือบห้าสิบเมตรนะครับ ตอนนี้รถก็กำลังจะเข้าจอดนะครับสถานีมวกเหล็ก ทางด้านซ้ายก็จะมีทางหลีก ส่วนตัวอาคารสถานีเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวา ด้านซ้ายนะครับก็เป็นตัวอำเภอมวกเหล็ก ก็จะมีร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับอยู่ตรงข้ามสถานีด้วย ใครมามวกเหล็กนะครับก็ สายกาแฟนะครับก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูรถไฟได้ชิวๆเลยนะที่นี่ นะโอเคนะครับก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันบรรยากาศในช่วงนะอุโมงค์ผาเสด็จอุโมงค์หินลับนะ จากขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ